เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Attack on Titan Revolution ครับผม วันนี้ครับผมมาทำตามคำขอของน้องคนหนึ่งนะครับ ที่ขอคำว่าพี่ครับผมอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องตระกูลเรื่องความสามารถของตระกูลยังเลยพี่ทำให้หน่อยได้ไหม ได้ครับผมเดี๋ยวจัดให้เลยนะ ทุกคนที่ตามมาเล่นผมคิดว่าก็น่าจะอยากรู้กันนะครับว่าแต่ละตระกูลดียังไงเก่งแค่ไหนใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันก็แล้วกันนะครับ คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก ขออนุญาตเปิดตัวเทโลขึ้นมานะ วันนี้ครับผมมีน้องบีมนะ เป็นคนมาช่วยคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ช่วยกันแปลช่วยกันดูเนาะสวัสดีครับน้องบีม
สวัสดีครับ
โอ้ยไม่เจอนานไม่เจอนานนะช่วงนี้น้องยุ่งๆนะครับ
จริง
เนื่องจากวาดรูปขายโอ้โหช่วงนี้ขายดิบขายดีนะร่ำรวยเงินทองแล้ว
จริง ตอนนี้ก็นะฮะ ก็สภาพตอนนี้9โมงนะฮะตั้งแต่ที่พี่นัทไลฟ์ตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้หลับเลยนะฮะ
ไม่ได้วาดรูปครับไม่ได้วาดรูปนะไม่ได้วาดรูป
<coughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยเล่นเกมไอ้สัส
<chuckles>
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องตระกูลกันเลยแล้วกันนะขออนุญาตข้ามแรไปเลยนะครับเพราะว่าทุกคนน่าจะสนใจตั้งแต่ Epic จนไปถึง Legend ฮะ มี unique ด้วยเหรอบีม
อ่ะฮะ
ตระกูลอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเก็บไว้สุดท้ายเลยเดี๋ยวขอไล่ขึ้นไปเลยระดับความสำคัญนะเคซาเวอร์ไหนดูซิได้อะไรบ้าง ตระกูลแรกบวก10 Titan damage นะครับ บวก10 Titan damage เขาหมายถึงว่าตอนแปลงเป็นไททันหรือเปล่า
น่าจะเป็นแบบนั้นนะ
น่าจะใช่นะเพราะว่าเกมนี้คุณสามารถแปลงเป็นไททันได้ด้วย นะครับผมจะบอกให้นะแล้วก็ gen บวก10 base Titan stat beast หรือเปล่า base อะไร beast Titan stat ตัวนี้ไททันสัตว์ป่าเหรอ
เป็น เป็น ประมาณเป็นประมาณว่าเป็นไททันสัตว์ป่า
แล้วก็ gen อะไรเนี่ย 10% ODM range ODM เนี่ยน่าจะเป็นตัวย่อของไอตัวเครื่องเคลื่อนย้าย3มิตินะอันนี้ผมไปศึกษากับน้องบีมเพิ่มมาแล้วนะ ODM เนี่ยครับมันจะมี มันจะเป็นตัวเครื่องเคลื่อนย้าย3มิติ แล้วมันจะแบ่งเป็นประเภทออกไปอีก จะมี control มี range แล้วก็มีแก๊สนะครับตัวนี้จะเพิ่ม range นะ ก็คือทำให้คุณสามารถยิงสลิงได้ไกลขึ้น 10% ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าสลิงเนี่ยจำเป็นนะครับในการเคลื่อนที่นะ แล้วก็สุดท้ายครับเป็น skill family ว่ะ skill เฉพาะไอ้นี่เลย เฉพาะตระกูลนะครับ ชื่อว่าอะไรเนี่ย Shifter Regen เหรอ กด Z จะ regen เลือด
Regen เลือด
อุ้ยเจ๋งนะ เพราะว่าเกมเนี้ย ตายแล้วตายเลยใช่ไหมบีม
ใช่
เลือด regen ไม่ได้นะเป็นตระกูลที่น่าสนใจพอสมควรนะ ต่อมาอาเลสเหรออันเลสสักอย่างแล้วกันนะ บวก 10% Colossal Titan Stat ฮะ Colossal Titan เหรอ ตัวไหนวะ เฮ้ย ผมไม่รู้จักอ่ะ
โอ้
ใช่ไททัน60
โอ้
เมตรป่ะ มันคือไททัน60 เมตรจริงด้วย เฮ้ย แปลงได้หลายอย่างเหรอเกมเนี้ย ผมนึกว่าจะเป็นตัวโง่ๆเว้ย แบบแค่ขยายร่าง โอ้ มันมีหลายแบบว่ะ นะ ถ้าตระกูลเนี้ยครับ มันจะเป็นไททัน60 เมตรนะเนี่ยColossal Titan Stat นะครับ เพิ่ม 10% แล้วก็ Colossal Titan AOE บวก 20 อันเนี้ยผมยังไม่ค่อยรู้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยระบบแปลงร่างเขายังไม่เอาเข้ามานะครับ
อือฮึ
แล้วก็เพิ่มโอกาสติดคีให้อีก 10 เปอร์นะ ส่วน skill Family เหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะครับ กดแล้วจะ regen เลือดเหมือนกันเลยนะก็น่าสนใจ ต่อมาบราอันเหรอ ไม่รู้ว่าอ่านผิดขออภัยนะ ผมไม่ได้ดูการ์ตูนนะครับ อะไรเนี่ยลบ 10% damage take as a Titan
Damage จากการโดนไททัน
โดนไททันตีหรือเปล่าใช่ไหม
น่าจะประมาณว่าโดนไททันตีเบาลง
โดน ตีเบาลง 10% ก็โอเค แล้วก็ gen 10 อะไรเนี่ย Armor Titan Stat Armor หรือเปล่า Armor อะไร Armor หรือใช่
น่าจะ Armor เปล่าเป็นไททันเกราะเปล่า
อันนี้ไททันเกาะหรือเปล่าไอตัวนี้
อืม
อันนี้ไม่แน่ใจนะ น่าตัวนี้อาจจะเป็นไททันเกาะนะครับ แล้วก็ gen 10% Max Health นะ ได้เลือดเพิ่มอีก 10 เปอร์เหมือนไอ้พวกนี้จะเป็นตระกูลไอ้นี่หมดเลยนะตระกูลคนที่แปลงเป็นไททันได้หมดเลย
อืม
หรือเปล่านะครับ แล้วก็เหมือนกันครับ กดแล้วก็รีเลือดนะ กด Z
ไอ้กดและรีเดี๋ยวผมขอเช็กไปหนึ่งนะไอ้กดและรีเลือดเนี่ย
ไม่รู้ว่าต้องเป็นร่างคนหรือเป็นร่างไททันถึงจะใช้ได้นะอันนี้ไม่รู้
ในเกม
แล้วก็ปัจจุบัน
แต่ใน
skill มันยังใช้ไม่ได้ด้วยนี่เขายังไม่ได้ให้ใช้ได้
ในเกมมันมีเขียนแต่ว่ามัน ผมไม่รู้ว่าเกมเนี้ยมัน regen เลือดได้แบบว่า all time หรือเปล่าหรือว่าได้เฉพาะนี้เพราะว่าหลังจากที่เราเล่นมันมาตระกูลพวก Epic หลายแหล่เนี่ยมันเหมือนจะมี passive heal เลือดตัวเองอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
แต่ว่ายังไม่มีปุ่มให้กดนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ โอเค โอเค ต่อมา Finger นะครับ บวก 5% Titan Shifting Time ก็น่าจะเป็นเพิ่มเวลาในการแปลงร่างขึ้นมา 5 เปอร์นะครับ ก็คือทำให้ร่างอยู่นานขึ้นนั่นเองนะครับ Gen บวก 10 อะไรเนี่ย Cat Titan Stat ตัวนี้อะไรอ่ะ ผมไม่รู้จักอ่ะ
ตัวอะไรอีกเนี่ย
ตัวอะไรอีกวะเนี่ย อันนี้ไม่รู้จักแต่
อ๋อมันเหมือนผมไป Cat มันแปลว่าเหมือน เขาเรียกว่าอะไรวะ
แมวเหรอ
ไม่ใช่ Cat อย่างนั้นสิ มันแปลว่ารถเข็นน่ะมันเกวียนอะไททันเกวียนน่ะพี่
<laughs> อ๋ออ๋อเออเคยเห็นภาพอยู่ เคยเจอ โอเค โอเค นึกภาพออกแล้วมาอ่านว่า cat หรืออ่านว่าคาก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะ เอออ่านผิด
คาร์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 
คาใช่ไหมเออ
Cat
ไอเฮียเขินเลย
น่ารักเชียว
ไอเฮียเป็นแมว <laughs> ไททันแมว โอเค แล้วก็ Gen ODM แก๊สเพิ่มอีก 10%นะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ กดแล้วก็รีเลือดนะ โอ้ นี่มันตระกูลในพวกแปลงเป็นไททันในเรื่องหมดเลยหรือเปล่า นี่เลย can become a Titan Shifter บวก
คิดว่า ใช่นะ
10% Titan Attack Speed ต่อยเร็ว ไอ้นี่ไททันต่อยไปนะเฮียแล้วก็ Gen บวก 10% จอ Titan Stat ไททันกามเหล็กหรือเปล่าวะตัวเนี้ยจออ่ะ เออ
กามใช่ๆไททันกาม
เออ เออ บ้ากามอ่ะ
อุ๊ย
หมายถึงมึงไงบีไม่ใช่ไททัน
อ้าว What the
<laughs> หยอกหยอกแล้วก็ Gen บวก 10 crit damage นะ ก็เพิ่มความแรง cri นั่นเองนะครับ แล้วก็กดแล้วก็รีเลือดนะเลโนฮาร์ดว่ะลีออน หรือเลออนฮาร์ดไหนดูซิ
Leon Leonhart ก็
บวก 10 Titan run speed
อันนี้พอ รู้เรื่อง แอนนี่อะอืม
Gen 10% อ๋อ แอนนี่ไททันตัวผู้หญิงเนี่ย female เนี่ย Titan stat โอเค แล้วก็ Gen 10% damage เพิ่ม damage นะ ตัวนี้ใส่ damage เลย แล้วก็กดแล้วก็รีเลือด ก็ถือว่าใช้ได้นะ ต่อมาไทบูไทเบอร์ไทบูสักอย่างนะครับ
ไซเบอร์
Shift Duration Increase by 10%แปลงร่างได้นานขึ้นหรือเปล่า 10 เปอร์ หรือว่าลดช้าลง 10 เปอร์นี้ไม่แน่ใจเลยนะครับ
น่าจะลดช้าลงนะ
แล้วก็ Gen 10% Warhammer Titan ไอตัวนี้เป็นไททันคอน ชัวร์เลย
อืม
นะครับ แล้วก็ Gen Gold ได้ตังค์เพิ่มอีก 10 เปอร์นี้ก็ถือว่าดีเงินเกมนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วเท่าที่ผมเล่นมานะครับ เออสำคัญมากนะ ส่วน skill กดก็เหมือนกันนะ เออถ้า skill กดเหมือนกันผมขออนุญาตข้ามเลยนะ ต่อมาครับโซหรือโซอี้นั่นเองนะ จะอ่านยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับ อ่านได้หลายแบบ cannot become a titan shift นี่ครับถ้าเกิดตระกูลไหนแปลมีคำว่า
แปลร่างไม่ได้
cannot become a titan ก็คือไม่สามารถเป็นไททันได้นั่นเองนะครับนะแต่มาดู buff ที่ได้ดีกว่านะครับ Gen ODM นะครับ Control นะครับ แล้วก็แก๊สนะครับ อย่างละ 10 เปอร์ครับผม
อืมเกียร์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 
เออ ใช่เกียร์ดิ พูดผิด เกียร์
ความเร็วของเครื่องเล่น
เกียร์ เกียร์แล้วก็ควบคุมหมอ
เพิ่มมันบอกว่า speed อะน่าจะเป็นเพิ่มความควบคุมแล้วก็เพิ่มความเร็วของ เครื่องเล่นสามมิติ
ก็ถือว่าสายพิวก็น่าจะชอบอยู่นะฮะ
นี่แล้วก็มีอันนี้อัปเกรด cost ลดลง5%
ลดลง 5% ก็ถือว่าประหยัดนะครับ เอ้ย แต่ตัวนี้ skill เขาให้มาดูพิเศษจังอะ
อะไรวะน่ะ
โอ้ skill ยาวจัด ขอแปลแป๊บ
บ แปลมาแล้วเนาะ
สรุปคร่าวๆก็คือใน1แมตช์นะ one per match นะ เขาจะบอกเลยว่าใน1แมตช์
อือๆๆๆๆ
นะ when you take damage นะ play a small อะไรสักอย่าง where yourself you เหมือนว่าถ้าได้รับ damage ถึงตายเนี่ย
ถึงตายอืม
เราจะไม่ตายหรือเปล่านะ แล้วก็จะ
ใช่ๆ
regen เลือดขึ้นมาให้ 30 เปอร์นะครับ จากตัว Max HP ที่เรามีนะ หลังจากนั้นครับ 30 วิเหรอ
หลัง
หลังจากนั้น หลังจากเขาเรียกว่าจบ
อีก ภายใน 3น่าจะภายในอะภายใน30วิเลย
เนี่ยเขาบอกว่าหลังว่าเนี่ย after the cutscene นะครับ หลังมันจะมี cutscene ด้วยนะตระกูลนี้นะครับ หลังจากจบ cutscene นะ 30 วิ you ignore all อะไรสักอย่างเนี่ย
อารมณ์ว่าคุณน่ะจะมี buff ให้เหมือนจะได้ buff ภายใน30วินั้น
อ๋อ บวก 20 damage แล้วก็บวก
เหมือนจะ
60 damage reduction เหรอ
กัน damage นั่นแหละกัน damage 60% โคตรถึกเลย <chuckles>
ทำ damage แรงขึ้น 20 แล้วก็จะอะไรนะ ได้รับ damage ลดลง 60 เปอร์หูก็โหดนะเนี่ย
นั่นอืมๆ
โอ้ ก็คือเป็นสายกันตายนะ โซเนี่ยหรือโซอี้ของคนนี้นะ เออก็ถือว่าน่าจะ OP ที่สุดแล้วถ้าเกิดใครเป็นสายที่เล่นร่างคนที่ไม่ได้แปลงร่างในอนาคตนะเออ ได้อันนี้มาก็ไม่แย่เลยครับ ถือว่าดีเลย at end เมื่อจบ 30 วิอยู่
โอ้โฮคุณก็จะตาย
เอาเหรอ
<laughs>
ตายเหรอ
เนี่ย you die เนี่ยเอออันนี้คือ
อ๋อมึงเหมือนแบบ perk ฮึดเหรอ perk ฮึด ฮึด <laughs> ขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ตายห่าอย่างเงี้ยเหรอ
แบบตาย <chuckles>
ไอ้บ้าเอ้ยนะ
แบบเศร้าจังเหมือนจะดี
อ่ะ โอเค ต่อมาเรามาถึงมื้อหลักกันดีกว่านะครับ ผมจะไล่ขึ้นไปเลยนะ ตัวแรกครับลีสลีสเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใช่ไททันหญิงคนแรกหรือเปล่านะ ผมไม่ชัวร์เลยไม่ได้ดูการ์ตูนนะครับ อ่ะ เรามาดูดีกว่าว่ามันเก่งแค่ไหนนะ Gen 10% Titan Stat นะครับ ปกติอ่ะได้เพิ่มมา 10 แล้วก็ Gen 5 XP 5 Gold แล้วก็ ลบ
โอ้โฮ
upgrade cost 10%อุ้ย เหมือนเป็นสาย support นะ
แล้วมี Party Member ก็ได้อีกโอ้โฮ
เออ นี่แล้วก็อันนี้คือให้ตัวเองก่อนนะ 5 นะ แล้วก็มี party member ได้อีกครับ member ได้อีกคนละ 5 XP นะ and go for party member นะครับ เหมือน support เลยอะนะคนนี้
อือฮึ
แล้วก็ Gen and Extra Support Perk Slot นะครับ ก็คือเหมือนจะได้ ช่อง Perk Support เพิ่ม 1 ช่องนะครับ เออ ก็ถือว่าใช้ได้นะ มาดู skill ดีกว่า Family Skill ครับ เอ้ย อันนี้ Conquer เหรอ Conquer Conquer ไปแปลภาษามาแล้ว นี่ครับ มันจะเป็น ability นะ
เป็นให้กดใช้
to stun all per titan allow อุ้ยกดแล้วจะสามารถ
นะ โอ้โฮ
stun ไททันได้ 5 วิ เชี่ย
What?
ทำให้ไททันหยุดได้ที่ผมว่ามันไม่ธรรมดานะ ยืนนิ่ง ๆ ให้เพื่อนในทีมแบบปาดคอชิวๆเลยอะ่ะ เฮ้ย มันตัว sup ชัดๆเลยอะ่ะ แล้วอะไรต่อเนี่ย to command up to 10 nearby per titan attack
สั่งให้ทักทาย
เฮ้ย เดี๋ยว สั่งให้ไททัน10ตัวที่อยู่ใกล้โจมตีเป้าหมายว่ะ เฮ้ย
อ๋อ
มึง OP จังอะ
อย่า
เอ้ย ไม่ธรรมดานะ
อย่าง
แล้วสุดท้ายครับ
มัน
to shift red deathless to your ship bar ผมไปแปลมาแล้วว่าเขาบอกว่ามันสามารถกดแปลงร่างโดยไม่ต้องคำนึงถึงหลอดแปลงร่าง
อ๋อ
คือยังไงอะแปลงร่างได้ตลอดงี้เหรอบ้าเปล่า
โอ้ โอ้โฮอยากแปลงร่างตอนไหนก็แปลงเหรอ
อย่างนี้เหรออ๋ออันนี้ไม่รู้เลยอันนี้ไม่รู้เลย
อ้อ
เพราะว่าระบบแปลงร่างไม่เข้ามา เราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยนะครับ เอาเป็นว่า stat กับ skill ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถือว่าเป็น ผมยกให้เป็นตระกูลสาย support แล้วกันนะ เท่าที่อ่านดูนะ เออ สาย support นะครับ มา ต่อมาเลยออกเคแมนตระกูลผมนะ
<chuckles>
ไหนดูสิมาถึงนี่เลยครับ cannot be a titan นะครับ ไม่สามารถเป็นไททันได้นะ แต่ดูสิ่งที่คุณได้รับนะ Gain 20% damage นะครับ สร้าง damage มากขึ้น 20 เปอร์นะครับ บวกโอกาสติดคี15 ครับ บวกความแรงคีอีก 15 ครับ แล้วก็ได้ ODM Gas เพิ่มอีก 10 ครับ ได้ระยะเพิ่มอีก 10 ครับ แล้วก็ได้ control เพิ่มอีก 10โอ้โหไอ้เหี้ยอย่างโกงเลย เหมือนมันเกิดมาเพื่อฆ่าไททันเลยอะตระกูลเนี้ย Gain double jump บวก boost dash ให้ 1 นะครับ แล้วก็ gain extra slot offensive perk slot นะ
อืม
ก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับ เอาเรื่องเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่อง skill กดกันบ้างโหมี skill 4 อันเลยแต่ในเกมผมเห็นแค่ 3 นะณปัจจุบัน หรือว่า 4นี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ skill แรกครับ Range Mode นะครับ Gain a bar that flip on by doing damage when full give a 20 bonus to all stat เพื่อเมื่อทำ damage นะ when full give a 20 bonus
ถ้า จนเต็มเปล่าถ้าทำจนเต็มทุกอย่าง
to all stat เหรอ
เหมือนจะมันว่าเหมือนกับว่า Rage Mode อะจะมีหลอดขึ้นมาเป็นหลอดพิเศษแล้วถ้าเราทำหลอดนั้นเต็มได้อะ
มันจะบวก
stack ทุกอย่าง
บวก 20ป่ะ
บวก 20%
หูย
stack ทุกอย่างมันจะเพิ่ม20%
โกงมากเลยนะบีม
แต่พี่ก็ต้อง
มันก็คงต้องเก็บ stat แล้วก็กดป่ะ น่าจะเป็นการเปิดโหมดอะผมว่า เออ แบบ feel คล้ายๆแบบตีเก็บหลอด แล้วคุณก็เปิดโหมดอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วพอเปิดแล้วปุ๊บเนี่ย คุณจะได้ทุกอย่างบวก 20 เปอร์หู เก่งครับ เก่งเลย skill แรกก็เวอร์แล้วนะ อ่ะ มาดูอันต่อไปนะ อันนี้อ่านว่า Humanity Strongest Soldier เหมือนจะเป็น skill นะครับ เหมือนจะเป็น skill ให้เรากดใช้ในเกมนะ
อะไรวะนะ skill อะไรวะ Let it RIP
นั่นแหละ
What the
ชื่อแปลกๆว่ะ An Augment Only Version ว่ะ เนี่ย Steel กด Z
จะ อ่ะ spinning หมุนตัวเหรอ
Star
What the spinning
หมุนตัว6วิเหรอ
ไอ้ท่าปั่นอ๋อท่าปั่นน่าจะ
ถ้าปั่นหรือเปล่าวะ
ท่าปั่นแน่เลย แบบหมุน
เป็น skill หมดเลยท่านผู้ชม เนี่ย ของรีวายเป็น skill โจมตีหมดเลยนะ แล้วก็ Family Skill สุดท้าย Swift Strike นะครับ
ท่า X
Only Version กด X Titan
Kill them
อะไรอ่ะ
อะไรที่อยู่ในระยะจะฆ่าทันทีเหรอวะ What the
แปลแล้วมันก็งงๆอ่ะมันเป็น
<laughs>
skill หมดเลยครับ พวกนี้เป็น skill หมดเลยนะ
อะไรคือ Killing them วะมันบอกว่า
นั่นน่ะดิ
ถ้ากด X ใน ไททันที่อยู่ในรัศมีอะในระยะจะตายเหรอ
<laughs> คุยเถอะ
What <laughs>
<laughs> อ่ะ แล้วสุดท้ายละเยเกอร์นะ หรือเยมั่วนั่นเองนะ มาดูเนี่ยได้อะไรบ้าง ลบ 10% Titan Shifting Cooldown ก็คือทำให้สามารถแปลงร่างได้ไวขึ้นนะครับ
ได้เร็ว
แล้วก็ gen บวก 20% Titan stat ก็คือนั่นแหละ บวก stat ตอนแปลงร่างเป็นไททันให้ 20 เปอร์เลย เยอะกว่าคนอื่น 10 เปอร์เลยนะ เท่าตัวถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ gen 15 crit chance เพิ่มโอกาสติด crit 15 เปอร์นะครับ แล้วก็ gen extra defense perk slot นะครับ นั่นแหละนะ ก็ได้ perk slot ตัว defense เพิ่ม 1 สล็อตนั่นเอง ต่อมา skill อะไรนี่ boost range resolver เป็น skill อีกแล้วครับ กดแล้วจะ fully heal yourself เฮ้ย กดแล้วเพิ่มไอ้นี่หรือเปล่า เพิ่มเลือดน่ะ
เพิ่มเลือดแน่เลย
heal fully heal yourself restore 50% of gas อ๋อ กดแล้วได้แก๊สบีม
อุ๊ย
โอ้โห
โอ้
สำคัญนะทุกคน
โคตรดีเลย
เก มนี้แก๊สคือชีวิตครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยบ่นมาตั้งนานไอ้นี่เองเหรอที่มี
โอ้แก๊ส
เยเกอร์
เยมั่วไอเยมั่วมันโกงนะ
มันเอามาจากไหนวะเนี่ยแบกยังไงวะ
ต่อมา
<chuckles>
Invigorate อ่ะ อันนี้อ่านผิดขออภัยนะ อ่านยากคำศัพท์แต่ละอย่าง กด X Scream อะไรเนี่ย yourself after death ฮะ
ฟื้นจากความตาย
หลังจาก
<chuckles>
มีชุบชีวิตด้วยเหรอ
ตอนเราตายมันจะเขียน Your dead ใช่ไหมปกติหน้า cutscene นั้นเราน่าจะกด X ได้แล้วเราก็จะตื่นขึ้นมาจากความตาย
ไอเฮียมีชุบชีวิตได้โกงจังอะ ต่อมานะครับ Berserk นะ นี่น่าจะตอนแปลงเป็นในไททันหรือเปล่าเนี่ย
เป็น ability
Go to Berserk based on your mastery ตึ๊ดเลน health gen 25% damage boost stun 10 วิ
10วิ
หลังจากนั้น ใช่ปะ
ใช่เหมือนกับว่ากด skill นี้น่าจะใช้ตอนอันนี้ได้เท่านั้นนะตอนแปลงร่าง
เออน่าจะตอนแปลงเป็นไททันนะ
แล้วเหมือนกับว่าจะทำให้ damage เรา boost แล้วก็ เหมือน ถ้าให้เดานะ
หลังจากใช้เสร็จอะเราจะ stun ไป10 วินะมันเขียนว่า stun for 10 second afterward
อ๋อ อ๋อๆๆมันไอ้ประมาณนี้ประมาณว่าหลังจากกดอะ
เหมือนเราเครื่องช็อตปะ
เราเออๆเหมือน Heat อะเหมือนกับว่าเราอะเรา
เออเหมือน overheat แล้วทำอะไรไม่ได้10 วิ
อืมๆๆๆเราจะเก่งชั่วคราวมั้งแล้วหลังจากนั้นถ้าหลังจากนั้นเอ๊ย
โอเค เออ10 วิ
หลังจากหมดอะเราก็จะโดน stun 10วิ
คือมึงต้องมั่นใจว่ากดแล้วจะฆ่าได้แล้วแถวนั้นจะไม่เหลือเหี้ยอะไรมากระทืบมึงตอนยืนเออ10 วิอะ
อืม
นั่นแหละนะอ่ะต่อมาครับ Shifter Regen นะ to
เพิ่มเลือดตัวเอง
rapidly regen your health อ่ะก็แค่เป็น skill เพิ่มเลือดนั่นเอง อ่ะ หมดแล้วนะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ Regen นะปัจจุบันที่มีก็
มันตึงนะแต่แค่ว่ามัน
เอาจริงๆนะ เอาจริงๆเอาจริง
โกงเลยแหละ
ๆ เลยนะ ถ้าจัด tier ความเก่งอ่ะผมให้ออคแมนยืนหนึ่งตอนเนี้ย เพราะไททันยังแปลงไม่ได้ ถ้าแปลงได้เดี๋ยวจะต้องดูอีกที เออ get ไหมนะครับ อันนี้ก็ต้องไปรอดูแต่ผมสงสัยอันเนี้ยชิกิหรือชิไคอะคืออะไรอยู่นี้ขอดูหน่อยเถอะ เฮ้ย
เออ
มันคือตระกูลพิเศษไอ้บีม
ฮะ
นี่
คืออะไรอะ
ขอแปลเลย อันนี้แปล อันนี้ต้องแปลจริง
ทำไมมันเขียนว่า Player วะ <chuckles>
เฮ้ย แปลจริง
ไม่เดี๋ยว
ตระกูลนี้มอบให้ผู้เล่นที่มีการสังหารไททันมากสุด ขณะที่ Attack on Titan Revolution อยู่ในการทดสอบนะครับ เจ้าของปัจจุบันของครอบครัวนี้หมายถึงว่าของตระกูลนี้ที่ถืออยู่ คือคนที่ชื่อว่า First Killer Typhing นะ Typhing Tyfic ไทสักอย่างแล้วกัน นี่ผมไม่รู้ว่านี่ใช่จำนวน kill ที่เขาฆ่าไปทั้งหมดหรือเปล่า แต่เรามานับกัน หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อยล้านพันล้าน ไอ้เฮียนี่โปรชัวร์ <laughs> ถ้าอยากได้ตระกูลนี้คุณจะเป็นคนเดียวเท่านั้นครับในเกมที่มีแล้วคุณจะมึงจะหล่อเฮี้ยๆนะ
กลัว
เออเขาเขียนว่าก็แค่ออคแมนสีตาสีฟ้าอย่าโกรธนะที่อันนี้เขาเขียนไว้เป็นเหมือนแบบ มันก็แค่ตระกูลพิเศษ เออเป็นเหมือนรีวายอีกร่างหนึ่งที่ตาสีฟ้า เออ แค่สร้างมาขำๆแต่ไม่ขำครับ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยเป็นยังไงกันบ้างนะ ผมอาจจะแปลได้แย่หน่อยแล้วกัน เป็นคนที่ไม่ได้ดู การ์ตูนแล้วมาทำเกมมันก็รู้สึกแปลกๆนะ แต่ถ้าจะให้ไปไล่ดูก็ไม่ไหว เยอะเกินนะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องNUTNGaกันด้วยนะครับ จะ 4,700 ซับแล้วนะ ช่วยๆกันนะ ให้ผมได้แตะ 5,000 นะนะ โอเค วันนี้ผมกับน้องบีมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
บา
บ๊ายบาย
ย